สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะไปวัดนะคะ ไปสรงดูกนะคะ คุณพ่อนะคะ คุณตาคุณยายนะคะ ค่ะ ก็เป็นประเพณีดั้งเดิมนะคะ ที่เขาเรียกว่าบังสุกุลนะคะ ค่ะ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวรถมา รถมา ค่ะ ก็ไปกันค่ะ ไปที่วัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ ค่ะ ถ้าพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆนะคะ มาค่ะคุณผู้ชม มาทำบุญด้วยกันค่ะ วันปีใหม่ไทย มาหาถึงนะลูก โอ้ย มาดูข้างหน้านี่ โอเค แล้วเราไปซอยนี้อะ
ฮะ
เราไปซอย
ซอยนู้นก็ได้
ซอยนู้นก็ได้เหรอ
ใช่ ไปนู้นก็ได้
จริงเหรอ
ก็มันก็อ้อมเข้าไปนู้นแล้วไง อ้อมเข้าศาล
ค่ะ วัดนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ คุณผู้ชม นี่ก็ถึงวัดแล้วเนาะ เรามาที่นี่ ย่าง ถือย่างไป ย่าง <laughs> ถือย่างดีๆ ย่างตรงๆ ก็นั่น ค่ะ นี่ลูกชายนะคะ เดินดีๆ อย่าเดินขาโก่งอย่างนั้น สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ฉลองปีใหม่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ อย่าดื่มมากเกินไปนะคะ ขับรถปลอดภัยทุกคนค่ะ อันนี้ค่ะ ศาลาของพ่อนะคะ ที่ทำไว้ให้พ่อนะคะ ค่ะ ก็จะทำพิธีสรงดูกท่านนะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็นั่งรอนะคะ ผู้อาวุโสนะคะ แล้วก็พระนะคะ ที่จะมาทำพิธีบวงสรวง พิธีบวงสรวงใช่ไหม พิธีอะไรนะ ฮะ ทอดอะไรนะ อ๋อ สังฆทาน ที่สรงดูกนะ บังสุกุลเนาะ บังสุกุลนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ กำลังเตรียมอยู่นะคะ ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ลูกชายสุดหล่อนะคะ <laughs> บางทีลูกชายก็ทำวิดีโอนะคะ <laughs> ค่ะ ฝึกทำนะคะ พิมพ์วิดีโอให้กับคุณแม่นะคะ อันนั้นคือคุณแม่ทองคำนะคะ น้องสาวนะคะ เตรียมนะคะ เครื่องสังฆทานนะคะ ค่ะ ก็อีกไม่นานแล้วก็พิธีก็จะเริ่มนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ บรรยากาศที่วัดก็มีผู้มาทำพิธีคล้ายๆกันนะคะ เหมือนกันก็ว่าได้นะคะ ก็หลายเจ้าอยู่นะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่เห็น มาน้ำอะไรนะ มาสาดน้ำกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะพระท่านก็ สันข้าวอยู่นะคะ สันข้าวเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการทำพิธีนะคะ บังสุกุลเนาะนะคะ หรือว่าสังฆทานนะคะ หรือว่าสงลูกนะคะ ค่ะ ของตานะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ